สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ
มันตัดของเจ้าของนะละก่อน
มันท่ามันท่ากันตัดไปแล้วมันจะสิมาตั้งไม่ กล้องนึงเดียว
เพื่อของเจ้าของบ้านว่ากล้องของกล้องกล้องไหนอยู่
ตอนนี้
อาจารย์เพื่อนรักตัดของเจ้าของเอง
หาวดิงๆเนาะในไฟฟ้า
ว้ายไฟฟ้าลงปุดปัดปุดปัดเลยบาทเลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นถ่ายเสร็จแล้วนะเพิ่นนำแล้วเนี่ยแต่ปุ๊บเลยเนี่ย มาแต่งหน้าปก
หลายซาร่ากับติดแม่
ว้ายธรรมดาที่ไหน
มีหมองไว้
เดี๋ยวร้านกาแฟจะมาติดอีก
ฮะติดแล้วเลยใจใครเราเต็มก็สมองต้นไม้กันไม่ได้
ก็ได้ต้นไม้นะ
แม่ที่แรกว่าจะติดต้นไม้ป้าเพิ่นก็เลยว่ามันโดดกดบ่ได้ เลยบ่ติด
โปรดระวังสัญญาณไวไฟเยอะมาก
ป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคน
ไวไฟ
สวัสดีค่ะ
จักบาท มันแปดเก้า
ว่าจะมาเหรอดิจะมาเราก็จะมาถาม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะตอนนี้นะคุณป้าก็มาถึงแล้วนะ เอฟ ซี
อันของเจ้ากล้องไหนเอากล้องเจ้าเอา เดี๋ยวจะสิตัดสายมือถือเด้
ก็บอกแล้วถ้ามือถือยังตัดเบิร์ดกันแล้วเนื้อจะมาอยู่ ติดยากยะ
ป้าป้ายกเว้นกล้องหนูเด้อ อย่าตากล้องหนูเด้อ
ตัดเบิร์ดนั่นแหละ
เอากล้องพี่แอนกล้องกลางมานี่ อีกสองกล้องไหนจะว่ากล้องไหนของเจ้าอันไหนของผมเอา
คือบอกเขียนซื้อไว้รอดแต่ละ
หลายเดือนจะไปยินบอกกล้องไปยังอยากตัดเบิร์ดเลย
โอ้โหคุณป้าจ๋า
ตัดของเจ้าของ
ตัดของเจ้าของ
นี่นี่ตัดตัดสายนี่เล่นนี่สองเส้น
บอกว่าบ้านเจ้าของมีคนเลเลย
นี่นี่จะตัดสอง
นี่ตัดสองเส้นสูง
จะตัดสองเส้นนี้แล้วเลยทุกกล้องเลย
ป้ามายูทูบเบอร์เราก็
นะคะก็เส้นอินเทอร์เน็ตอยู่นี่นะคะ
สองสายนี้แล้วเลย เบิดเลย
สีขาว
ไปบ่ได้ตัด
กล้องลงไปกอง แปดกล่อง คนบอกหลายก็ลงแปดกล่อง
บางคนก็หารกัน
ผมกับกับบ้านุนี่
เป็นสีดำ
มันได้แค่แปดเซน ได้แค่แปด
ก็ต้องเอามา
ถ้าถ้าใครเพิ่มก็มามาต่อได้อีกป้า
จะได้อีก
จ้าเขาบอกต่อได้อีก ถ้าใครแจ้งอยากจะเพิ่มค่ะ
เดี๋ยว ต่อไปป้าก็จะรื้อตรงนี้แหละรื้อหมดเลย
ทำไม
ก็ถ้าใครอยากติดกล่องก็ไปติดบ้านใครบ้านมันก็จะรื้อตรงนี้
เพิ่นสีง่ายให้อยู่ เพิ่นสีง่ายให้อยู่
ย่าให้อยู่ค่ะป้า
ทั้งวันเลยวัน
บ้านกับมาก่อนเพิ่นสีง่าย
เออ
บ้านหน้ามัน
บ้านใหญ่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 
ว่าชุดยางอะไรกัดอยู่หัน
เขาไม่ย้ายเขาจะเอาไว้ให้อยู่ให้งู
เริ่มเขาแล้วนะ
ยังร้องเพลงเขาเจ้าฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ไม่คิด
จะลองเพลงอีกเนี่ย
ลองโอ้ลองเพลงหน่อย คนสวยใจดี
เป็นสามเป็นแปดพอดี
โอ้ตั้งชื่อไว้แล้วแล้วอะไรเงี้ย
ขนาดไว้ไฟมันไว้ขนาดเนาะตั้งชื่อว่าแล้วลงสับมาทารามือก็ได้
ป้าต้องต้องเขียนชื่อก่อน เขียนชื่อหัวข้อก่อนแล้วถึงโหลด ไม่งั้นมันเร็วโพด
โอ้ยเดี๋ยวแกสิวจักแต่เบิร์ดก็เป็นความลับ วันแรกก็ส่งสิฟันดีเนาะนอนยิ้มอยู่ก็คืนนะใครก็ได้
ลงเร็ว
โอ้ ไวไฟมือแรกกับบนระเบิด
เอฟซีเอฟซีเอฟซีนั่นน่ะน่ะสิโหลดอีกแล้วนั่นน่ะ
จะเอาอีกแล้วเนาะ
กันว่าเป็นส่องไปแต่เช้ากูก็ไล่บ่แต่เช้า เห็นรถมากันหาวดิ้งๆอยู่ท่านว่าคลิปไปอีก เห็นรถจอดก็ดีใจว่าท่านว่า
จ้ะ
คลิปไปล่ะเบิ่งนี่แสดงว่า
ล่าสุดเราก็จะได้ใช้ Wi-Fi แต่เอสชิดนี้น่าจะเอาก่อนเพื่อนเลยนะ
พี่นายรอบนี้จะทำแจ็คพอตอีกไหม
ของฮะ
เน็ตเร็วขึ้นแล้วนะ
เน็ตเร็วขึ้นแล้วนะแอนไน ร้อยคลิปไหมตำนานร้อยคลิปไหม
แต่วันเนี้ยสู้เอสชิดไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาติดให้เอสชิดก่อน
โอ้กันหู้แล้ว คลิปยังแสดงเบิดมือเบิดเว้นเลยล่องอยู่หันละคลิปเดียวคลิปคลิปหลายคลิปล่องอยู่หมองเดียว ใครสนใจ
คลิปยัง
ฮะ
เป็นยังป่ะ
คลิปหลาย
เบิดมือกับเบิดคลิปที่ทางลงมันเป็นร้อยคลิปไปได้
คนหินบ่ป่า
ฮะ
คนหินติ
แมน ลงยาหน้าบ่ ไปที่ขึ้นมาอัพไปที่ขึ้นมาอัพ ได้ประโยชน์พร้อมแล้วแปลนหน้า
ไปได้
อืม
ไปเชื่อแล้วไปเชื่อแล้ว
อย่าเพิ่งว่าหลายโอ้ไม่มีการ
เน็ตมาไปเน็ตมาไป
แมนตัว
บอกรถโหลดไป
คลิปลงยาหน้าเนี่ยกว่ายาสิบแปดนี่เฮ้ยมันเป็นหลายคลิปเลยหลายคน
ลุงมาโหลดโหลดแล้วพี่น้องโหลดแล้วโหลดแล้วโอ้ย
อ่ะตอนนี้เราก็เตรียมตัวแล้วนะป้า
ไปใส่แล้วลูกมาใส่บัตร
ไปขึ้นโครงบ้านค่ะ
ที่โครงบ้าน
ค่ะป้า
ห้องบ้านบ้านพี่แอน
ค่ะ
บ้านพี่แอน
ค่ะ
ไปเจ้าเราไปน้ำพลอยอยู่บ่
ฮะ
ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีเขากล้องไปเขาไหม
อืม
เอาไปไป
เขาจะมาห่อเมื่อกี้
นะเดี๋ยวคุณลุงก็จะไปขึ้นโครงนะ บ้านเอสเอ็นนะ เอฟ ซี เนาะนะคะ ก็ซื้อเครื่องดื่มมาแล้วนะคะ ให้กับทีมช่างเนาะ
เอาเปิดบ่อเป็น
ฮะ
วันนี้ก็มีสิ่งดีๆนะเข้ามาที่โคกหนองนาของเรานะคะ ที่นาคุณลุงนะคะ
ถือว่ากดขึ้นหนึ่งเปิดบ่อกดลง
แค่นั้นก็พอแล้วพี่จ้ะ
เขาต้องเอารหัส Wi-Fi ของพี่ใช่ให้ได้ดิ
ไม่ใช่บอก
เพราะว่าเขาไปงานทั้งคุณแม่
ซื้อ
อันกล้อง Wi-Fi ทั้งคุณกล้อง
ซื้อหอยซื้อหอยไปฝาก
มันก็สิย่างไปย่างมา
ไม่ได้แล้วมันบอกยังต้องไกลถ้าไม่ได้ย่างไกลก็ไปสั่งเพื่อนใจเลย
เจ้าฮัทจะมา
แล้วมันไกลกับ
น้องมนว่ายังไง แอดชิดอยากได้ Wi-Fi บ้านเจ้า เพราะว่าไปทำบ้านที่อยู่ตรงนั้นกล่อง Wi-Fi บ้านเจ้าจะอยู่ใกล้ที่สุด
ใครละฮะอยู่ไกลๆกันต้องไปลองขึ้นไปขึ้นมัน
ตัดสายเด้อ
ลงไหนก็ไปหาแลนหาห้องกระเพาะอะไร
ผมว่าเนี่ยจักหน่อยก็รถไฟฟ้าไปรถไฟฟ้ามันเอา
แต่ขนาดสัญญา
สวนไปสวนมาอยู่แล้ว
แต่ขนาดสัญญาร้านกาแฟยังแลนไปภาษาอยู่นี่ใกล้ๆนึง
เออเนาะ
ติดไฟแดงนั่นเลยนะ
อืม
ต้องแอปไฟแดงไหมป้าป้าต้องติดไฟแดงไว้ดิ
ของเขาไม่เลี้ยงติดระบอก
ยัง
ย่างเลยค่ะ
มันต้องใส่
ย่างเลยป่ะ
ไง
พี่แอนหนึ่งกล่องเนาะ
ครับผม
กล่อง
อืม
ยื่นแล้ว
อยู่นู่นก็สาม
ไปแล้วนะคุณลุงคุณลุงเตรียมของไปแล้วนะ
มายืนยังไงพ่อใหญ่พ้นเรายืนเดี๋ยว บัตรประชาชนเราก็เออเอาแต่บัตรประชาชน บ้านเลขที่ของข่อยทับเก่าเด้อ สองหกเจ็ดทับเก้า
ล่าสุดตอนนี้ก็
เอากับบ้านล็อกที่เก่าพอดีไหม ของเจ้าบ้านหลังนี้ก็สองหกเจ็ด
แอนต่อเลยนะ
เขาเจ้าทับหนึ่งทับสองเขาเจ้าก็แล้วแต่ผู้เด้เขาเจ้าของผู้ใดอยู่ล็อกไหนทับนั่นเนี่ย
เขามาซื้อที่หลังเลยบ่เนี่ย
แมนมันเหลือเดี๋ยวเพิ่นจะเพิ่มให้อีก ตอนนี้ตอนนี้แปดกล้องได้แค่แปดกล้องซ้ายนี่
พอดีไม่ดีมากเวลาเราติดแสดงกันไปเนาะ
ของเจ้าติดแล้วจะติดยังอีก
อืมลุงพลติดแล้วนะครับ
ติดเพื่อนไม่ดียันไม่ได้ติดเขา
โอ้คนมากเดี๋ยวเขาเจ้าสิขยายมาอีกอยู่สิมีคนติดอีกอยู่
อันเครื่องเครื่องตัดหญ้าให้อยู่นี่อยู่บ่ นี่มันบ่ ถ้าลุงถ้าลุงไฟง่ายกับตัดหญ้าข้างหน้าพอโอ้ได้คลิปแล้วขนาดอยู่ให้หน้านี่ มีไล่ลงให้หน้าเบิดเลย
ไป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 ไล่
ตันอมยิ้มนะฮะ
แม่พงแม่บาทลงให้หน้าไปลงหยาไปไปไป
ไปขันผ้าขันไปเบิดนี่
เอออาตมาบอกอย่างนี้ละ
ว่าจะไปงานอยู่บุญอ่ะ
อ้าวมันยังกินลงอีกบ่
มันก็สิแล้วเบิดแล้วขันไปเบิดนี่เนาะ
สั่งเป็นสั่งไปจ่ายเงิน
โอ้ย มีปัญญาให้
ดูชีวิตเถอะ
เดี๋ยว แล้วไปยัง
คุณมันไปคุณได้
แล้วไปพูดกับบ้านพี่แอนครับ
บ้านเบียนได้
ไปแม่สร้างพง
มันรถไฟจอดตั้งทาง
เอาเจ้าให้ได้อยู่ติดแล้วครับเนี่ยเจ้า
รถไฟจอดตั้งทางมันบอก
มาถึงกับจ่าอยู่ตัดสายเลยไหมเพิ่นเพิ่นบ่ได้รหัส
เป็นได้คุมสลาลายนี่สะดอกว่า
อันนั้นสามกล้องอยู่หั่นน่ะ
แสดงสลามันอยู่ตัวแหละมันบ่บ่ใหญ่มันบ่น่ะ
อยู่แล้วบ่ใหญ่แล้ว
นะคะตอนนี้ค่ะป้าก็คุยเรื่อง Wi-Fi นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย
อันนี้ ยังบ่มีครับ
แล้วนะคะ เอฟ ซี
ยังไม่มี
นี่นะคะก็ กล่องสัญญาณ Wi-Fi อยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ของใครของใครใครจะสามารถจำได้เนาะนี่นะคะ โหเยอะมากเลยนะคะ เราก็ดีใจกับคนที่ได้ใช้ Wi-Fi นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ